เอาไปกรีดยางอยู่คู่มื้อคือเก่าเนาะ
หลังวันที่ 1 แฮงสิกว่านี้
ไปร้องเพลง
จักไผเป็นไผแล้ว
สงสัยเขามีเบิ่งอยู่บ่จินตหราบ่
เขาบ่เบิ่งดอกจินตหรา เขาสิเบิ่งลุงพล
เออ
อัดแผ่นอื่นฮือนี่
บ่ อัดแผ่นเสียงน่ะ
เออ
แน่
เออ ละละอัด เออ ละละอัด
อัดเพลงผู้ใดลุงพล เพลงของ อ๋อ นึกว่ามันเพลงของไอ้เพชรสารัตน์
ก็อัดนำจินตหราบ่
ตัวเจ้าซ้อมร้องหรือบ่ ตัวเจ้าซ้อมร้อง
เต่างอยนี่ล่ะ
แต่ละคักเนาะ
เป็นลิงกับจินตหราล่ะ ว่าจะได้ร้องท่อนใดนะ
เออ
เทียบเคียงเสียงมั้ง
แล้วเพลงของไอ้ ของเพชรสารัตน์เด้บัดน่ะ
เพชรสารัตน์ยังแต่งบ่ได้
บ่
ท่อนแรก เพลงแรกอะ มันยังเพี้ยนหลายอยู่
อ๋อ ก็ธรรมดาละ คำพ่อยังไม่ทันได้เป็นนักร้องอาชีพเนาะ
เนาะ
มันดีมาแล้วบัด
มาแล้วบ่เฮ้ย คนนี้มันมากินข้าวเพลนำเฮา มันได้ไปโค
เสียงแล้วที่บ้าน ได้อยู่ในต้นไม้ วันนี้ไม่มีคนเงียบ มีแต่เห็ด ไม่มีคนซื้อ มีแต่เห็ดขาย โอ้ย โอนเด้ วันนี้ฝนกำลังตกวันนี้
เห็ดกับเสื้อเต็มหมด บ่มีไผมาซื้อเลย บ่มีคนวันนี้
เห็ดเยอะแยะบ่
มีอยู่
เออ หลายคนใส่
จะลงไปใส่น่ะ ฝนตกว่าไป
ฝนตก